ฮัลโหลหวัดดีวันนี้ผมจะมาโหลด GTA กันนะครับ เป็นไปเลย GTA ดาวน์โหลด นะครับ รอสักแป๊บ ปาบขึ้นมาครับ GTA มันจะมีให้เลือกเวอร์ชันนะครับ ผมเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ SA อะไรเนี่ย ปาบกดดาวน์โหลด เริ่มดาวน์โหลด ไวแท้ๆ กดเปิดเห็นไหมไม่ได้อีกแล้วครับ กูกะแล้วแมงไวขนาดนี้ นะวะ โอเค นี่ วิธีโหลด GTA แบบง่ายที่สุดไอ้เหี้ย ใครบอกว่าคุณจะดูกูมาเอาเว็บเฉยๆนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บไว้ด้าน ล่างคลิปนะครับ
ขอแสดงความยินดี คุณได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลโปรโมชั่นพิเศษของเรา
ถ้าผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ รอไปเถอะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วผมจะกลับมาอีกทีนะครับ ผมขอข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ ไปละ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับระหว่างที่ผมรอมันโหลด ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย X-tim TV